สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็พบกันอีกคลิปนะครับในการแนะนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก่อนที่เราจะมารับชมก็ขอขอบคุณพี่ต๋องร้อยเอ็ดนะครับบ้านจันทราสนธินะครับสนใจในวัตถุมงคล ขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ติดต่อได้ที่พี่ต๋องร้อยเอ็ดโดยตรงนะครับเบอร์โทร 099 219 8586 นะครับพี่ต๋องก็มีวัตถุมงคล ขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโททุกรุ่นนะครับก็ติดต่อสอบถามพูดคุยได้เลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะนำคุณผู้ชมมาพบกับรุ่น โชคอนันต์เนื้อแร่กายสิทธิ์เงินนะครับนี่ก็เป็น หนึ่งในวัตถุมงคลของ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทที่ เรามาแนะนำให้กับคุณผู้ชมใน คลิปนี้นะครับนี่ก็คือรุ่น โชคอนันต์ เนื้อแร่ กายสิทธิ์เงินนะครับจำนวนการจัดสร้างก็อยู่ที่ 2,000 องค์นะครับสำหรับเนื้อนี้ เราก็มีโอกาสนำมาให้คุณผู้ชมได้ รับชมกันในพระแท้ๆของ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ในรุ่นโชคอนันต์นะครับนี่ก็เป็น หนึ่งในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่เราก็นำรายละเอียดแต่ละจุดต่างๆนะครับด้านหน้าด้านหลังขอบตัดมาให้ทุกท่านได้ รับชมทุกจุดเป็นประจำนะครับนี่ก็เป็น อีกหนึ่งรุ่นของ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับที่เรามีโอกาสนำมา แนะนำให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม ช่องของเรานะครับยังไงก็ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็ฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วยนะครับพวกเราก็จะมี วัตถุมงคล ดีๆขององค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทมาให้ ทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำนะครับนี่ก็เป็นด้านหลังของ รุ่นโชคอนันต์นะครับเนื้อแร่กายสิทธิ์เงิน จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ 2,000 องค์นะครับ นำมาให้ทุกท่านได้พิจารณาในวัตถุมงคลแท้ๆขององค์หลวงปู่นะครับที่องค์หลวงปู่ เมตตาปลุกเสกและก็อธิษฐานจิตให้นะครับนี่ก็เป็น อีกรุ่นหนึ่งของ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทที่ เรานำวัตถุมงคลนะครับของ องค์หลวงปู่มาให้ทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำนะครับนี่ก็เป็นขอบตัดนะครับด้านข้าง ของ วัตถุมงคล รุ่นนี้เนื้อนี้นะครับก็คือรุ่นโชคอนันต์เนื้อแร่กายสิทธิ์เงิน นะครับนี่ก็เป็น ขอบตัดนะครับเราก็พยายาม ให้ทุกท่านได้ดูทุกจุด นะครับผมขออนุญาตไม่แกะซีลนะครับเพราะว่า เป็นวัตถุมงคลที่เผื่อมี พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆสนใจอยากเช่าบูชานะครับก็จะ ได้ เช่าบูชาแบบ ไม่ได้สัมผัสเหงื่อใคร นะครับนี่ก็คือ อีกรุ่นหนึ่งนะครับของวัตถุมงคลองค์หลวงปู่ขออนุญาต ส่องกล้องทะลุซีลพลาสติกนะครับเพื่อเก็บผิว วัตถุมงคลแต่ละรุ่นให้ดีที่สุด นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งใน วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท